สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้องปองปายเบิดสุผู้สุคนเนาะ มื้อนี้ก็ได้มาพบมาพ้อกับช่องบ่าวเอกบ้านนา Channel อีกเช่นเก่าเช่นเคยเนาะทุกท่านทุกคนเนาะ ก่อนที่ทุกท่านทุกคนจะเข้าไปรับฟังรับชมคลิป ยังไงก็อย่าลืมฝากเข้าไปกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่บ่าวเอกทำลงในช่องเนาะทุกท่านทุกคนเนาะ ขอฝากด้วยครับ วันนี้บ่าวเอกจะขอมาพูดถึงเรื่องประเด็นตัวเองเนาะ ที่บอกว่าเรียนจบระดับมหาลัยแล้วทำไมไม่ไปหางานทำ เป็นกิจจลักษณะ มีเงินเดือนไปกินนำเขา มีเงินเดือนกินเงินเดือนใช้ ซึ่งบ่าวเอกจะขอมาพูดตรงนี้แล้วว่าการที่เราไปศึกษา เราเรียนเราจบระดับไหนก็แล้วแต่ ประสบการณ์ชีวิตกับเรื่องใบปริญญาเราก็ต้องแยกแยะให้ออกเนาะทุกคนเนาะ ซึ่งการที่เราเรียนจบระดับมหาลัย มีใบปริญญาการันตีว่าเราจบมา แต่มันไม่ได้การันตีว่าเราต้องมีการมีงานทำ การที่เราจบออกมาแล้ว เราก็ต้องเอาหน้าเอาตา เราก็ต้องเอาใบวุฒิการศึกษาเนี่ยไปของานคนอื่นเขาทำ ซึ่งมันเป็นสิทธิของคนอื่นเขาว่าเขาจะรับ เขาจะพิจารณาว่าเขาจะรับเรามาทำงานในบริษัทเขา ในองค์กรเขาอะไรก็แล้วแต่ มันก็ต้องบวกหน่อยนึง ยังบอกว่ามันเป็นเรื่องที่ยากลำบาก โดยเฉพาะบ่าวเอก ซึ่งบ่าวเอกก็ยอมรับว่าจบที่ไทย แต่เรายังมีข้อที่มันแตกต่างจากคนไทยนั่นก็คือเราเป็นคนต่างด้าว ซึ่งเราจะไปเอาสิทธิเทียบเท่ากับคนไทยมันเป็นไปไม่ได้ เพราะว่าถ้าเราพูดถึงสิทธิแล้วมันก็ต้องพูดถึงที่อยู่ที่อาศัย เราก็ต้องมีอะไรที่มันเป็นหลักเป็นแหล่ง และอีกอย่างหนึ่งตอนเรียนจบมาบ่าวเอกก็ไม่ได้มีประสบการณ์ในการทำงาน ซึ่งเราบวชเรียนมา เราจบจากการเราเป็นผ้าเหลือง แล้วเราก็ไม่ได้ไปทำงานอะไรที่มันจริงจัง ซึ่งไปหางานทำ ซึ่งเขาก็ต้องถามประสบการณ์ ว่าเราเคยผ่านงานอะไรมาบ้าง เราเคยทำงานอะไรมาบ้าง ซึ่งเราไม่มีประสบการณ์ตรงนี้ค่อนข้างที่จะไม่ค่อยจะผ่านงานที่เขาจะ คนเราการที่เขาเรียกว่าประสบการณ์ชีวิต มันยิ่งกว่าใบปริญญานะทุกคน ใบปริญญาเนี่ยมันเป็นแค่รอง สิ่งที่มันสำคัญที่สุดนั่นก็คือประสบการณ์ในการทำงานของเรา ซึ่งผลที่มันตามมา การที่เรามีประสบการณ์แล้ว ถ้าก็ถามว่าเราจบอะไรมาอย่างเงี้ยอาจจะมีผลต่อการที่อาจจะเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือรับเพิ่มเงินเดือนอะไรก็ว่าไป ซึ่งทุกคนอย่าไปคิดว่าการที่เราเรียนจบ มหาลัยเรียนจบสูงๆ หวังเพื่อที่เราจะไปมีการมีงานทำ ไม่ได้เงินได้ทองสิ่งที่เราคิดสิ่งที่เราหวังและก็ความฝันที่เรามีแต่เราอย่าลืมมองชีวิตความเป็นจริง ด้วยว่า มันไม่เป็นสิ่งที่เราฝันสิ่งที่เราคิดมันก็มีส่วนน้อยสิ่งที่เราฝันสิ่งที่เราคิดแต่เราไม่หยุดที่จะทำหยุดที่จะ สร้างฝันให้มันเป็นจริงมันก็ประสบความสำเร็จอาจจะใช้เวลา บ้างแต่มันก็ต้องประสบความสำเร็จในสักวันหนึ่งในชีวิตแต่ก็จะมาพูดถึงว่า ตัวเองบ่าวเอกเองว่าเรียนจบมาซึ่งอาจจะไปหาสมัครงานทำที่บ้านที่ประเทศลาวแต่บ่าวเอกก็ยังไม่มีเวลายังไม่มีโอกาสที่จะกลับไปอยู่ใช้ชีวิตอยู่ในประเทศลาวเลยเพราะว่าจบมาเอกก็มาหา ทำงานอยู่ในประเทศไทย ซึ่งเอกก็ไม่เคยคิดที่จะเอาวุฒิระดับการศึกษาของตัวเองเนี่ยไปสมัครการไปสมัครงานเป็นกิจลักษณะแบบจริงแบบจัง ซึ่งเนื่องจากว่า บ่าวเอกก็มองแบบว่าเรา เป็นคนต่างด้าวสิ่งที่เราจะต้องมีมันก็ต้องมีบัตรแรงงาน มีใบทำงานใบอนุญาตทำงาน ของกรมแรงงานอย่างเงี้ยมันก็เลยว่าวุฒิการศึกษาเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ใช้อาจจะไม่ ได้ใช้โดยซ้ำไปเพราะงานซึ่งเบกก็บอกว่าจบออกมาเบกไม่ได้ยึดติด ในใบปริญญาว่าเราต้องจบอะไรเราต้องมีการมีงานทำแบบนี้แบบนั้นซึ่งเบกก็ไม่ได้คิดตรงนี้เบกก็คิดว่าจบออกมาแล้วมีงานทำไม่ว่าจะเป็นงานอะไรก็แล้วแต่ที่มารองรับเราไม่ว่าจะเป็นงานก่อสร้างงานอะไรก็ได้งานขัดห้องน้ำอะไรที่มันเป็นงาน ที่มันสามารถ ให้เงินเราได้เบกก็จะรับทำหมดเบกจะไม่เกี่ยงเบกจะไม่ เลือกงานซึ่งเบกก็บอกกับตัวเองมาตลอดว่าเบกไม่เคยเลือกงานงานไหนที่ทุกคนให้โอกาส ให้สิ่งให้ยืดเอามือหยิบยื่นให้เราได้เข้าไปทำงานให้กับเขาแล้วเบกก็จะทำงานเต็มที่ ซึ่งผลตอบแทนอาจจะมากจะน้อย มันก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งอีกน้อยเราก็ได้มีการมีงานทำ แต่ณถ้าพูดถึงณปัจจุบันบางเอกก็ไม่มีงานทำก็ไม่ได้ไปทำงานทางบริษัทไม่ได้งานไปเป็นพนักงานของใครก็ไม่ได้ไปเป็นลูกน้องใคร มันก็เป็นสบายอีกแบบหนึ่งแต่สิ่งที่ มันไม่สบายนั่นก็คืออาจจะ ไม่มีเงินไม่มีทองตอบแทนในสิ่งที่เราเรียนมาถ้าเราคิดลักษณะบางทีก็บอกว่าอ้าวเรียนมาจบมาแล้วก็ไม่เอาที่เราเรียนมาไปใช้ให้มันเกิดประโยชน์มันก็ถูกอันนี้เราก็ ไม่เถียง ซึ่งเราก็ต้องมอง อีกด้านหนึ่ง มองโลก ในแง่หนึ่งเราก็บอกว่าสิ่งที่เรามาเรียนมามันก็ติดกับตัวเราซึ่งเราจะออกมาใช้ตอนไหนก็ได้ไม่จำเป็นต้องแต่ใช้มาเพื่อไปหาเงินหาทองกับมัน เพื่อเป็นประโยชน์อะไรกับมันซึ่งบ่าวเอกก็บอกว่า ทุกสิ่งทุกอย่างในที่เราเรียนมาในรั้วมหาลัยในระดับการศึกษาบอกว่า ความรู้ความสามารถมันมีอยู่แล้วอยู่ในตัวเราซึ่งในตัวเราเองเนี่ยเราจะไปใช้ความรู้ความสามารถของเราเนี่ยในด้านไหนมากกว่า ถ้าพูดถึงว่าถ้าบางคนก็อาจจะใช้ด้านความสามารถอาจจะไปเอาความรู้ความสามารถเองไปแลกเงินแลกทองเพื่อไปเป็นผลตอบแทนตัวเอง ซึ่งเองก็ อาจไม่ได้ทำณจุดนั้นเนื่องจากบ่าวเอกบอกว่า มันมีข้อจำกัดแล้วก็มันมีอย่างอย่าว่าไม่ใช่เฉพาะที่บ่าวเอกยอมรับว่าเพื่อนบ่าวเอกทุกคนที่เรียนจบมาด้วยกันทุกวันนี้ไม่ว่าจะเป็นคนไทยเองที่เป็น เพื่อนคนที่เป็นคนไทยเรียนจบมาด้วยกันเนี่ยทุกคนก็ยังไม่มีงานทำเลย ก็จบมาเหมือนกันสาขาเดียวกันระดับความรู้ก็มาจบมาเดียวกันแต่มันก็ไม่มีงานทำเราจะมอง เราพูดถึงนี้เรามองถึงอะไรบ้างเราพอจะนึกออกพูดออกไหม การที่เราไม่รู้จักเราไม่มีเส้นไม่มีสาย ไม่รู้จักใครการที่เราจะไปหางานเขาทำเนี่ยมันค่อนข้างที่จะลำบากไม่ใช่การที่เราไปแก้ตัวเราไม่สู้ชีวิตไม่ใช่ทุกคน เพื่อนผมมาที่เป็นคนไทยที่เรียนจบมาด้วยกันทุกวันเนี่ยนะเขายังมีงานทำเป็นกิจลักษณะเลยทุกคนเขายังอยู่บ้านอยู่ช่วยพ่อช่วยแม่ก็ทำไร่ทำนาเลยทุกวันนะ กี่คนนะที่เรียนจบมา ด้วยกัน 20-30 คนก็จบมาด้วยกันบางคนก็มีงานทำก็อาจจะไปเป็นงาน ลักษณะแบบว่าไม่ได้เป็นพนักงานแต่เป็นงานเสริมงานร้านอาหารทั้งที่เราก็ไม่ได้เป็นสิ่งที่เราต้องการสิ่งที่เราอยากจะเป็นมันเป็นไป มันยังไม่เป็นนะทุกคนมันเป็นชีวิตจริงมันยิ่งกว่าละครนะทุกคนผมบอกได้ตรงๆแล้วเพราะนั้นเราจะไปอ้าง และเราจะไปพูดถึง เรื่องใบปริญญาที่เราจบออกมาเราต้องบอกว่าประสบการณ์ของเรา เราต้องเอาไปประสบการณ์ในการไปสมัครงานนะทุกคนไม่ใช่ว่าเราเอาแค่ใบปริญญาไปสมัครนะ เราต้องเอาใบ ประสบการณ์ชีวิตไปประสบการณ์การทำงานนะไปสมัครที่ไหนใครเขารับเพราะว่าเขารู้ว่าเรามีผลงานเรามีประสบการณ์ทำตรงนี้ตรงนั้นยังไงคนอื่นเขาก็รับอีกอย่างหนึ่งสิ่งที่สำคัญเราต้องมีเส้นมีสาย มีคนที่เรารู้จักมีคนที่ก็ฝากการฝากงานให้และมีคนไว้วางใจ ซึ่งว่าเราอยากจะบอยเอกก็อยากจะไปทำงาน บริษัทหรืออยากทำงานโรงงานตรงเนี้ยสิ่งที่สำคัญที่เราต้องรู้จักคนในโรงงานอย่างใดก็อาจจะเป็นเพื่อนหรือ เป็นคนอยู่ในนั้นที่เราเคยรักมักคุ้นกันอย่างเงี้ยแล้วก็แนะนำฝ่ายจัดการหรือเจ้าของบริษัทอย่างเงี้ยก็คนนี้ทำงานเป็นอย่างงู้นอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยยังไงเราก็ได้งาน อันนี้ไปก็จะพูดถึงในระดับว่าการศึกษา การที่เราจะจบระดับไหนก็แล้วแต่สิ่งสำคัญใบปริญญามันอาจจะไม่ได้ใช้ได้ในชีวิตจริง สิ่งที่ มันใช้ได้ในชีวิตจริงนั่นก็คือประสบการณ์ชีวิตทุกคนไม่ต้องว่าทุกคนจบมาใคร เราอย่าไปเปรียบเทียบระดับการศึกษาให้กับคนตัวเองกับคนอื่นเราอย่าไปดูถูกคนอื่นว่าไม่มีการศึกษาเราอย่าไปเอาวุธหรือเอาความรู้ตัวเองไปข่มเหงหรือไปวัดกับใครซึ่งมันวัดกันมาได้แล้วก็ จริงอยู่ว่าคุณจบปริญญาตรีปริญญาเอกปริญญาโทแต่คุณก็ยังเป็นลูกน้องคนจบป.3 ป.4 ก็ยังมีคุณก็ต้องไปของานหาคนจบป.3 ป.4 ทำงานอยู่เลยคุณก็ยังเป็นลูกน้องเขาเพราะฉะนั้น การศึกษามันเป็นความรู้ความสามารถในตัวของเรา ซึ่งเราจะปรับใช้เราจะมาใช้ในลักษณะรูปแบบไหนก็เป็นสิทธิของเรา เราไม่จำเป็นต้องเอาเงินความรู้ความสามารถเราเนี่ยไปแลกเงินแลกทองไปอะไรเราจะไปคิดแบบนั้นมันไม่ถูกต้องการศึกษามันก็อยู่ในตัวเราอยู่แล้ว เนาะทุกคนเนาะอันนี้บอยก็จะขอมาพูดถึงการที่เราเรียนจบระดับมหาลัยไม่มีการไม่มีงานทำเพราะว่าอะไรบอยก็พูดไปแล้ว1ประสบการณ์การทำงานประสบการณ์ ผ่านงานอะไรต่างๆเราก็ยังไม่มีณตอนนั้นซึ่งณตอนนี้ซึ่งบอยก็มาพูดถึงตัวเองก็ว่าเพราะว่าบอยก็ไม่มีประสบการณ์ในการทำงานผ่านบริษัทนู้นผ่านโรงงานนี้ผ่านอะไรหลายๆอย่างบอยก็ยังไม่มีซึ่งถ้าเราไปสมัครตอนนี้ก็มีแต่ไปสมัครได้แล้วแต่เขาจะรับหรือเปล่า <laughs> อันนี้เป็นอีกเรื่องหนึ่งซึ่งก็ใบปริญญามันไม่ได้การันตีว่าเราจะมีงานทำ ทุกคนเนาะอันนี้ก็พูดเป็นข้อคิดแนวทางให้คนที่เรียนมาคนที่เรียนหรือ จบออกมาแล้วคิดที่จะ มีการมีงานทำให้เราปรับทัศนคติของตัวเอง อย่าไปเลือกการอย่าไปเลือกงานทำอย่าไป ทำ อย่าไปเอาอย่างสิ่งที่เราคิดเราฝันบางทีเราก็ค่อยไต่เต้าก็ได้เราทำงานอะไรที่มันไม่ตรงกับสิ่งที่เราต้องการแต่เราก็ทำงานเพื่อหาทุนหา ประสบการณ์เพื่อหา ประสบการณ์ในการไต่เต้าที่ไปถึงจุดที่เราวางไว้สิ่งที่เราฝันไว้เนาะทุกคนเนาะนี่ก็เป็นความคิดเราเป็นข้อคิดอย่างหนึ่งซึ่งว่าจบ เรียนจบระดับมหาลัยแต่ไม่ไปหาการหางานทำของหมอเอกเนาะซึ่งมันเป็นความคิดความ คิดเห็นความ คิดส่วนตัวของหมอเองถ้ามันพูดผิดหรือพูดไม่ถูกใจประการใดเบกต้องกราบขอโทษขออภัยไว้ที่นี่นะทุกคนเนาะซึ่งเบกก็จะขอพูด คลิปในวันนี้ในเรื่องนี้ขอพอประมาณ หวังว่าทุกท่านทุกคนคงชอบอย่าลืมฝากเข้าไปกดไลค์ กดแชร์กดติดตามที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดเนาะทุกคลิปที่บ่าวเอกเองทำลงในช่องนะทุกคนเนาะก็คลิปหน้าบ่าวเอกจะพูดถึงเรื่องอะไรนั้นรอให้ทุกท่านทุกคนรอติดตามไปพร้อมกันนะครับวันนี้ขอลาทุกท่านทุกคนไปก่อนขอกล่าวคำว่าสบายดีสวัสดีเด้อ